ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง ช่างหนุ่มเด้อจ้ะ อยู่ชุมพวงโคราชเด้อครับผม วันนี้ก็จะมาส่งงาน FC จักหน่อยจ้ะ ครับ หลังจากที่ปรับสภาพให้มาเนิ่นนาน เมื่อก่อนผมอยู่คนเดียวจ้ะ ก็จะใช้เวลานานจักหน่อยในการทำ พอดีช่วงนี้ก็มีบุคลากรลูกน้องเก่านะครับ กลับมา ก็มาช่วยงาน ก็เลยเร็วจักหน่อยหนึ่งจ้า คันนี้ก็ปั้นอยู่พอสมควรเด้อจ้ะ พักใหญ่ๆ ล่ะ ครับ เสร็จแล้วครับผม ครับ ก็จะส่งงานพี่น้องให้จักหน่อย ประมาณนี้จ้ะ มันทำทั้งคันเลยครับผม ทำตั้งแต่ข้างในมาเลยครับผม มันเป็นตัวสตาร์ทมือ ก็จะมาส่งงานพี่ FC ขอนแก่นจักหน่อยจ้ะ ถ้ารายละเอียดก็ตั้งแต่ข้างในเลยเด้อครับผม ทำท่อนบน ทำโซ่ราวลิ้น คลัตช์ยกใหม่ คาบูเปลี่ยนใหม่ อย่างเงี้ยจ้ะ ภายนอกก็โซ่สเตอร์เนี่ย พวกล้อแม็ก ยางใหม่เงี้ยจ้ะ โช้คหลัง ท่อไอเสียใหม่ อันไหนใหม่ได้ใหม่ทุกจุดเลยจ้ะ กันตกอะเป็นของตัวชุบ ปกติก็จะเป็นยางเหล็กเนาะ ตัวนี้สวยจ้ะ ก็ประมาณนี้ครับผม หมดคันนะจ้ะ ปลอกหงปลอกแฮนด์ ตัวนี้มันได้ Special Limited Edition นิดหน่อยเด้อครับผม ได้สตาร์ทมือ จ้ะ ทำก็เยอะครับ ชัดเยอะ ทำทั้งคันเลยแหละครับผม ปั๊มบนปั๊มล่างนี่จ้ะ ชุดล้อหน้า ชุดโช้คเป็นของเวฟ 110i จ้ะ ก็กระปุกไม้อะไรก็ขึ้นหมด ใช้ได้หมดจ้ะ นี่ไฟหน้านี่ก็สั่งมาเมื่อเช้านี่ ดู อ้าว แท้แล้วนี่ <laughs> สแตนเลย์ ก็เลย เดี๋ยวนี้มันเป็นอะไหล่เทียมทำเหมือน หรือว่าของแท้เขาขายไม่แพงเนาะนะจ๊ะ จ้ะ ใส่หลอด LED ไปสองหลอด แล้วก็เดินระบบไฟหมดคันนะครับผม ใช้ได้หมดจ้ะ ใช้ได้หมดทุกอย่าง ขึ้นครบทุกอย่าง ก็จ้ะ ตะกงตะกร้าเอ่ย นี่เบาะเอ่ย ใส่แบต ใส่นี่ ฝั่งนี้ก็แม่นหมดแล้วครับ ทำเครื่องไอชุดสตาร์ทมือไดเสีย วันเวสตาร์ทไม่มีมาอย่างเงี้ยจ้ะ ก็ได้หาใส่จนครบจนหมดจ้ะ ก็ยังรวมๆยอดอยู่น่าจะอาจจะทะลุเป้านิดๆหน่อยๆเด้อครับผมมันใหม่ทุกอย่างจริงๆจ้ะ พักเท้าหน้าหลังอย่างงี้ ยางรองโซ่อะไรใหม่ได้ใหม่หมดเลยครับผม ก็มานั่งบวกลบคูณหารอู้ หนัก หนักนิดนึง อาจจะงบ ทะลุเป้าจักหน่อยนึงก็จะแจ้ง FC ไปอีกทีนึงครับผม มันได้ซื้อใหม่หมดเนาะไดสตาร์ทนี่ก็เบิกใหม่ รุ่นนี้มีไดสตาร์ทอยู่ข้างใน จ้ะ ไดกับเบิกคาบิวกับซึมซึมกับเบิกอันไหนไม่ดีกับเบิกให้จ้ะ ว่าก็เป็นอะไรนะก็เป็นอะไรเทียมทั้งคันนั่นแหละครับผม เทียมบ้านเองก็พอใช้ได้ครับผมจัดทรงจัดอะไรแล้วก็โอเค อ่ะประมาณนี้แหละเด้อครับผมเลยจะมาส่งงานให้ ฝาครอบนี่สั่งอะไรบางอย่างก็สั่งมาเป็นอย่างอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนมันโคน อันนี้ชิ้นนี้ไม่ได้เปลี่ยนอย่างเงี้ยจ้ะ ยังมีรูหน่อยนึงอยู่ ก็เล็กๆน้อยๆครับผมถ้าเองจะเปลี่ยนใหม่หมดก็จะเยอะอยู่ได้จ้ะ แค่นี้ก็จะทั้งคันแล้วครับผมขอบเลื่อนหมอกเลื่อนไม้นี่ โชว์สาวสักหน่อยครับ นี่ก็มาต่อระบบไฟให้ สตาร์ทเปิดไฟนี่ไฟหน้าจะไปใช้ไฟแบตแต่ไฟท้ายจะใช้ไฟเครื่องไฟแสงสว่างไฟเครื่องจ้ะ มันจะแยกมันจะต่อยากกว่ารุ่นเก่านิดนึง ก็ต่อได้ใช้เทคนิคจักนิดจักหน่อยนี่แหละจ้ะ สว่างดีครับผมไฟอย่างสว่าง ไฮไลท์นี่อันนี้ตาม นู่นสูง ตามจ้ะ แจ่มจะแจ่มมีอะไรสตาร์ทด้วยครับ ปิดไฟ สตาร์ทมือ นิ่มๆครับนิ่มๆ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ใหม่ทุกอย่างเลยจ้ะใหม่ทั้งลำ เบาะอะไรก็ซื้อให้ใหม่ นานหน่อยแต่อร่อยแน่นะครับผม <laughs> ราคาก็น่าจะ10,000 กว่าบาทแหละครับผมค่าทำเดี๋ยวได้รวมให้ว่ายอดเท่าไหร่ อาจจะทะลุเป้านิดหน่อยจ้ะ ยังไม่ได้รวมยอดแจ้ง FC เลยครับผม ก็จะนิ่งๆดีจ้ะ นิ่งๆเงียบๆนิ่มๆดี รายละเอียดบางอย่างถ้าไม่ได้เปลี่ยนน็อตก็จะเปลี่ยนพ่นเก็บสีเก็บสันเล็กๆน้อยๆเด้อครับผม ส่วนมากก็จะเก็บให้หมดแหละครับผม ข้างนอกข้างใน รายละเอียดก็เก็บสีเก็บสัน แต่ว่าผมทำสีกระป๋องเด้อครับ ไม่ได้ทำ 2K ว้าวๆหรอกครับผม แค่นี้ก็เนื่องด้วยต้นทุนแล้วก็ระยะเวลาครับผม ไฟแจ่มมากครับ แจ่มมาก ช่างก็ยังชอบเลยครับ ว้าวๆเลย ว้าวๆ อ่ะ ประมาณนี้เด้อครับผม มาให้พี่ให้น้องดูไป เผื่อชอบอกชอบใจครับผม อ่ะ เผื่อใครอยากปั่นก็เอามาให้ดูจักหน่อยเด้อครับผม สองคันนี่มีเล่มเด้อครับผม ผมได้มาที่เหลือว่าที่ผมแจ้งขาย 8,500 เนาะ กับ 9,500 คันนี้ก็ลิมิเต็ดจักหน่อยจ้ะ คันนี้ก็สตาร์ทมือ แต่ว่าอุปกรณ์ก็ตามสภาพครับผม ที่เคยแจ้งราคาไปแล้วจ้ะ ตอนนี้เหลือเวฟอยู่สามสี่คัน ห้าคัน คันนี้ 8,500 จ้ะ เผื่อมีพี่น้องสนใจสั่งได้เด้อครับผม ราคาก็ตามตกลงครับผม ผมไม่ได้ค่อยว่าราคาเหมา ราคาในการทำนี่อาจจะมีขึ้นมีลงเด้อครับผม แต่ว่าไม่ได้ว่าชาร์จ ไม่ได้ว่าเอากำไรซะเกินควรครับผม อาจจะที่ว่าไว้อาจจะมีเกินบ้าง <laughs> ส่วนมากก็เกินนั่นแหละครับ เพราะว่าแกะมาก็มันตรงนั้นไม่ดี ตรงนี้ไม่ดีเนาะ ก็ทำให้กันไปครับผม ครับ อาจจะเยอะหน่อยอะไรหน่อยก็ขอโทษขอโพยครับผม อาจจะนู่นนี่นั่น แต่ก็ทำให้เต็มที่ครับ ดีที่สุดครับผม นี่วันนี้ได้เข้ามาคันหนึ่งก็จะเหนื่อยๆหน่อย หาเวฟ 100 รุ่นเก่าให้พี่ให้น้องใช้ไป เนี่ย ตัวนี้เป็น 110 เลยครับ 110 คาร์บูเรเตอร์ สภาพไม่ดีแล้วครับผม รถเคยพ่วงมา สภาพภายนอกมีแต่ว่าเครื่องเขารื้อมาแล้วนะครับ ผมยังซื้อเลยครับ ก็ยังถือว่าโอเค ถือว่าสภาพดีอยู่ครับ เขากำลังจะซ่อม เขาก็เลยช่างซื้อต่อกันมา ผมก็ซื้อต่อช่างอีกครับ หาไว้ไปให้พี่ให้น้อง หรือเอาไว้ปั้นก็ได้ครับ อย่างงี้ก็ซื้อเขาเขา 5,500 ครับผม น้องเขาซื้อมา 4,500 มันหลายต่อเนาะ กะเขาอาจซื้อจากเจ้าของก็จัก 3,000 3,500 อะไรก็ว่าไปละครับ มันหลายต่อหลายทอดหลายคนจ้ะ ให้หวังว่าอยากได้ถูกๆ ให้พี่ให้น้องมันก็อยากหาให้อยู่ครับผม แต่ว่ามันใครก็เล่นครับ ใครก็หากัน มีเวฟไหม เวฟคาบู สภาพดีๆ ทนๆ ประหยัดประหยัด ราคาไม่สูง <laughs> ก็หากันอย่างนี้แหละครับ ไม่มีหรอกครับ หายากอยู่ หายากอยู่ครับ ถ้าเจ้าของเขาไม่เดือดร้อนจริง ถ้าสภาพดีๆ เขาคงไม่ขายครับ ส่วนมากก็จะมีแต่อย่างนี้แหละครับ เสีย ฮ้าง พัง นี่ อันนี้ทุนนะครับ 5,500 ยังไม่ได้ว่าราคาขายด้วยครับ <laughs> เนี่ย กว่าจะจบปั้นคันหนึ่งมันก็อีกประมาณเป็นหมื่นนะครับ หมื่นกว่าแล้วแต่เคสครับ นี่ อย่างงี้ คันนี้ผมขายแค่ 3,000 ครับผม ที่ดูคันเมื่อกี้ซื้อเขา 5,500 นะครับ คันนี้ขาย 3,000 เล่มเหลืออยู่ แต่ว่าก็มีหนูมีอะไรแทะๆ อยู่ครับผม 3,000 ก็มีเครื่องมีโครงมีเล่มอยู่เด้อครับผม มีเฟรมมีอะไรอยู่ อ่ะ ประมาณนี้ มาเลย มาส่งงานมาให้ดูเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็กำลังเริ่มเก็บงานให้ FC ซ้ำเด้อครับผม ช่วงนี้ที่แจ้งไปว่าพอมีลูกน้องอยู่ ทำดีๆ มันก็ยากอยู่เด้อครับ ถามว่ามันยากตรงไหน มันยากตรงต้นทุน ต้นทุนคือเราจ้างลูกน้องก็เสร็จเร็ว แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายเนี่ย ถ้าไม่ได้ลงทุน ไม่มีค่าใช้จ่ายสูงก็ยังว่าแหละครับ บางคนเขาก็คิดบวกหลายชาร์จเยอะ อันผมก็ขอบ้าง มันมีค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ย อย่างคันสีน้ำเงินก็ทำอยู่ 2 วัน 3 วัน อันนี้เฉพาะลูกน้องมาไม่กี่วันนะครับ ค่าแรงลูกน้องก็วันละ 600 สองคนเนาะ คนละ 300 ครับ มันก็ 38 ก็จะ 2,000 ละครับ เฉพาะค่าแรงเด็กน้อย เนี่ยมันไม่ได้ว่าเหลือหลายเด้อครับ บางทีที่คิดตังค์คิดอะไรไปก็แจ้งยอดกันไปเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ให้เขาทำมาให้อยู่ ผมทำไม่ทันเนาะผมไม่ให้ช่างเขาทำมาให้ก็8,000ให้ค่าแรงเข้าไปก็ประมาณ10,000นะจ๊ะ เนี่ยแค่ทุนตรงนี้ละวันนี้เพิ่มอะไรอีกตั้งหลายจ้ะ ซื้ออะไรใส่เต็มเลย ก็เลย <laughs> โอ้ย ก็ทุนมันสูงครับแจ้งให้ฟังไปไม่ใช่ว่า ผมอย่างงั้นอย่างงี้แล้วผมคิดหลายคิดแพงเด้อครับถ้าเข้าใจ ก็ดีครับผมถ้าไม่เข้าใจก็พยายามให้เข้าใจครับผม ครับมันมีต้นทุนมันมีค่าใช้จ่าย จ้ะใจก็อยากทำให้พี่ให้น้องถูกๆดีๆ ทำให้สุดฝีมือสุดความสามารถนี่แหละครับ ทั้งดูดีทั้งสวยงามทั้งราคาถูกแต่ว่าก็ มันก็ไปด้วยกันไม่ได้ครับมันต้องเอาผมพออยู่ได้พี่น้องจ่ายไหว ครับแพงเบิ่งถูกเบิ่งก็ว่ากันไปเด้อครับผมแล้วแต่เนื้อผ้าแล้วแต่ชิ้นงาน ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ของ FC <coughs> FC เกาหลีครับผมขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการจ้าก็ซื้อรถทางร้านนี่แหละ กำลังเริ่มเก็บงานให้ครับผม ครับเดี๋ยว ให้รอนานหน่อยแต่ว่าที่ทำให้อร่อยอร่อยแน่นั่นแหละครับผม ติดแล้วล่ะครับผมซื้อปั๊มติ๊กซื้อ ถังใหม่ถังเก่ามันผุมันผุแล้วเขาเปลี่ยนใหม่ไม่ตรงรุ่น จ้ะ เช็คแล้ววันนี้ก็โอเคแล้วติดแล้ว เครื่องก็เดี๋ยว ทำให้ เครื่องมันใช้ได้อยู่แต่ว่าอยากให้มันเดิมครับผมสั่งอะไรมาหมดแล้วล่ะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ โชว์สาวนี่ เดี๋ยวแป๊บนึง คันนี้สวิตช์กุญแจเสียครับผม ทำให้แล้วก่อนหน้านี้ที่ว่ามันงอแงเขาขับไปแล้วมันดับดับ หายหายนี่ อันนี้ผมต่อตรงคอมเด้อครับ ต่อคอมสวิตช์ตรง นั่งไล่ฟิวนั่งไล่สายไฟ เช็คจนหรือหาจนมันเป็นอะไรไฟมันลบมันเสียมันไม่มา เพิ่งได้ทำครับผม ไม่หมดเยอะหรอกก็เปิดจึ๊ก เสียงมอเตอร์ปั๊มติ๊ก มอเตอร์เปลี่ยนใหม่ถังยกใหม่ เท่ครับเท่ เป็นไฟ LED โฉมแรกครับ โฉมนี่จะสว่าง สว่างแต่ว่าแยงตาคนครับผม ออฟมันไม่คมครับ นี่มันจะเป็นหลอดแบบนี้ โคตรแจ้งเลยครับ แต่ว่ามันแยงตา ก็พยายามเก็บงานให้พี่น้องไปละครับผม นี่ซูมือคันนี้ก็ขายให้พี่น้องไม่แพง รถพวกมูนี่มันราคามันสูงอยู่เลยครับ ขาย 7,500 ครับผมคันนี้ เก็บงานเก็บอะไรให้ด้วย เดี๋ยวบิวให้หล่อๆเด้อครับ จบกันอยู่ 14,000 40,000 เด้อ เจ็ดสี่ 15,000 แล้วเนาะ ครับผม ค่าบิวค่าอะไรด้วย พอกันครับผม เดี๋ยวทำให้หล่อๆให้ครับผม จ้ะ ขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการ อ่ะ แล้วก็จักรยานไฟฟ้าก็ของ FC เกาหลีนี่แหละเด้อครับ ซื้อให้ลูกหลานจังว่า เดี๋ยวเก็บงานให้ไปพร้อมกันครับผม ยางรั่วเฉยๆ ยางรั่วก็สีสันไม่สวยไม่งามก็เดี๋ยวดูแลให้ เดี๋ยวล้างให้ เดี๋ยวบิวให้ครับผม ปื๊ด บิด ประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้ก็ของลูกค้าท้องถิ่นก็ยังไม่ได้ต่อยเลยจ้ะ ไม่ได้ต่อย อ่ะ โอเค วันนี้ก็มาส่งงานประมาณนี้เด้อครับผม รถขายก็ยังพอมีครับผม สมัย 6,500 ตอนนี้ 6,800 แล้วเด้อครับ ไปเชื่อมท่อเชื่อมอะไรมาแล้ว ก็ทำไฟทำอะไรให้ใหม่ ท่อแตกท่ออะไรขอกันเล็กน้อยครับผม จ้ะ แล้วก็มีโอ มีโอ โอ้ย รถก็ยังไม่ได้เช็คครับผม ตามสภาพครับ รถจอด กุญแจไม่มีมา ขาสตาร์ทไม่มีมา ก็เลยยังไม่ได้เช็คอะไรเลยครับผม 3,500 อ่ะ ประมาณนี้เด้อครับผม ก็ค่อยๆ ทยอยทยอยเก็บงานให้ FC นี่แหละครับ ครับ แจ้งเรื่องราคาไปนั่นแหละครับผม อาจจะไม่นิ่งไม่คงที่ ผมไม่ได้เหมาครับ อย่างคันหนึ่ง เหมาเท่านั้น เหมาเท่านี้ มันก็ ถ้าเราจะเหมาส่วนมากมันจะเป็นงานว่าราคาสูงเลยกับทำกั๊กนะครับ ผมเลยไม่ขอว่าราคาเหมา ก็คิดตามจริง คิดตามที่เคยซ่อมนี่แหละครับ แล้วผมก็ไม่ได้ชาร์จ ไม่ได้เต็มที่เลยครับ ก็ทำให้เต็มที่ แต่ว่าไม่ได้ชาร์จค่าแรง ไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าถ้ายังมันสูงหน่อย แพงหน่อย ก็มันทำหลายอย่างจ้ะ โอเคครับผม ประมาณนั้น แล้วก็ ว่าจะให้ FC เนาะ ให้ FC ผมก็ให้หมดละเด้อครับผม ห้าท่านจ้ะ โอนให้หมดละครับผม ที่ว่าลงคลิปให้เมื่อวานนี่ครับ ขอบคุณครับผมที่ให้แบ่งปันได้ดูแล ผมก็ไม่รู้จี ก็มันเป็นความตั้งใจครับ มันไม่ได้เงินมากมายหรอกครับ ให้คนละ 200 แบ่งปันครับผม แบ่งปัน คือคนเรามันก็จะอยากให้ ไม่รู้จะให้กันยังไงครับ ก็ขอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน จะหานู่นหานี่มาให้พี่ให้น้องอยู่ดอกครับผม อยู่ด้วยกันไป ดูแลกันไปครับผม พึ่งพากันจ้ะ รถพ่วงก็มารับไปละเด้อครับผม ที่ว่าทำคลิปให้ดูเมื่อวานแหละครับ ลูกค้ามารับไปแล้ว ก็ธรรมดาครับ ลูกค้าท้องถิ่นก็ต่อราคาโสล้มโสตาย <laughs> ทำให้หมดจน ทำเพิ่มจนถ้าคิดตังค์ก็หลายหลายบาทอยู่ครับ แต่ว่าก็ยังว่าแหละ เขาขอก็ให้กันไปครับผม ไอ้เราก็ใจง่ายซะด้วยก็งั้นแหละครับ จ้ะ ดูแลกันไป อ่ะ วันนี้ก็จะมาลาพี่ลาน้องประมาณนี้เด้อครับผม มาส่งงานคันนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวปรับตั้ง เดี๋ยวขับขี่ เดี๋ยวลองเช็คให้ก่อนว่า ตรงไหนมันที่ยังไม่พร้อมใช้ หรือว่าควรจะดูแล หรือว่าต้องปรับตั้งอีก ครับผม ก็ถ้าแล้วแล้วยังไงแล้วเดี๋ยวแจ้งไปครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจใช้บริการ มาให้ดูว่าช่างบ้านๆนี่พอทำให้ได้ไหมนะ ให้มันเนียบๆ ตามสไตล์บ้านๆนี่แหละครับ <laughs> จ้ะ โอเคเด้อครับผม หวัดดีครับผม ช่างหนุ่มครับ